สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เกมเศรษฐีเกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มารีวิวการ์ดอีเวนต์การ์ดตัวละครตัวใหม่นะครับ ตัวละครตัวรีมัสนะครับ ก็เป็น การ์ดนะครับ ซึ่งการ์ดตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นการ์ดประจำเดือนของเดือนนี้แล้วนะครับ เพราะอีเวนต์หน้าคือจะเป็นอีเวนต์จี้นะครับ ซึ่งถ้าใครได้การ์ดตัวใหม่เนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาไปแลกจี้ของอีเวนต์หน้าได้นะครับจี้นี่มันเป็นจี้ถาวรไม่จี้เหมือนน่าจะเล่นได้แค่เฉพาะช่วงนี้นะครับเรื่องวัตถุดิบทำให้แลกอีเวนต์หน้าได้ง่ายขึ้นนะครับ คือเอาไปเล่นช่วงนี้ได้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นจี้ชั่วคราวเฉยนะครับ นะ โอเคนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด2ร่างนะครับสำหรับตัวเนี่ย สำหรับตัวใหม่นะครับ คือมันจะมีไอ้แบบร่างปกติอ่ะ คือคุณต้องคืนเติม 3,481.25 บาทนะคุณได้ร่างปกติมาเลย ซึ่งร่างปกติในความสามารถมันต่างกับร่างไอตัวราชาหมาป่านะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับความสามารถตัวนี้ผมบอกเลยโกงว่ะพูดตรงๆโกงมากนะจริงๆอ่ะ คือมันความสามารถจริงๆมันอาจจะไม่โกงแต่มันคอมโบกันหรือว่า หนักเลยละพูดได้ง่ายนะครับ แล้วตัวธรรมดาตัวเติมแบบเติมได้เลยนะคือเมื่อมาถึงฝ่ายตรงข้ามนะครับ คือ มาเหยียบทับฝ่ายตรงข้ามนะครับบังคับฝ่ายตรงข้ามไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฉันนะครับ ก็ skill ตัวนี้คือมันจะคล้ายๆตัวใหม่ที่เข้าเซิร์ฟไทยวันเนี้ยเห็นปะแต่ว่าตัวนี้คือไปทับเขาแล้วก็บังคับเขาไม่บังคับเขาไปแต่ไม่กักขังนะครับ skill ก็คือเมื่อสร้าง3หลัง 35% เลือกไปพื้นที่ของฉันนะครับ และเมื่อมาถึงพื้นที่ของฉัน 60% เลือกย้ายไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ และคู่มือไกด์ไม่แสดงผลนะครับ พูดง่ายๆคือตำราจอมโจรรวมกับตัวแปนนะครับ แต่ว่าแปนตัวนี้คือสร้าง3หลังปุ๊บเราก็ไปเมืองตัวเองเลยนะ 35% ซึ่งเราสามารถเลือกเลยนะเมืองตัวเองคือตรงไหนก็ได้ครับ โอเคปะ จบ อ่ะมาดูตัวละครมาดูตัวราชาซึ่งเป็นไฮไลท์ของอีเวนต์นี้เลยดีกว่านะ ความสามารถคือจะค่อนข้างจะอัปเกรดขึ้นมาถือว่าระดับหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อมาถึงฝ่ายตรงข้ามโอกาส 60% บังคับฝ่ายตรงข้ามเป็นไม้แพงที่สุดของฉันนะครับ และเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงพื้นที่ของฉันโอกาส 70% เพิ่มพลังคูณ 4 ก็คือเหมือนตัวเครื่องต้านแรงโน้มถ่วงผสมกับ skill นะครับนะเป็น 60% เนาะอันนี้ คือเหมือนกับตัวธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็สับ skill นะครับ เมื่อสร้าง3หลัง 35% เลือกไปพื้นที่ของฉันเพิ่ม 10% เมื่อไม่แสดงผลนะครับ และเมื่อมาถึงพื้นที่ของฉัน 60% เลือกย้ายไปพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือตัวแบบคือตัวที่มันเก่งกว่ามันคือแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์มานิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มความสามารถมานิดหน่อยนะครับ ก็เป็นความโกงระดับตำนานเลยแหละ ตัวนี้พูดเลยนะครับ ก็มันก็ถือว่ามันตัวที่น่าสนใจอยู่นะ น่าสนใจเลยล่ะเอาจริงๆตัวนี้นะครับ ก็น่าจะ ถามว่าถ้าเทียบกับวีโร่เป็นนังไอ้วีโร่อะไร วีล่าวีโร่มันเอาวีนะ วีล่าเนี่ยคือมันก็ ตัวนี้เป็นตัวน่าสนใจนะสำหรับสายล้มละลายนะใครชอบสายล้มละลายก็เล่นตัวนี้เลยนะบอกเลยล้มมันอยู่นะซึ่งวิธีการหาค่อนข้างที่จะ มันก็น่าจะป่าเถื่อนใช้ได้แหละวิธีการหา คือคุณเก็บอัลบั้มไม่ครบก็แลกเลยดูเหมือนง่ายเนาะ คือเก็บ1 2 3 4ครับมาดูเปอร์เซ็นต์ออกกันนะครับสำหรับ A เนี่ย A เป็นคือคุณก็เก็บ A ชิ้นหนึ่งนะเอาไปแลกนะครับโอกาสออกที่ 3% นะครับซึ่งก็บอกเลยก็ไม่ได้ถือไม่ได้น้อยน้อยมาก 3% นะเพราะว่าปกติแบบกูจะจำแล้วอีเมลอองตัวเนี่ยตอนนั้นคือ 2.4 แล้วก็ลดมา 2% นี่ 3% ก็เยอะอยู่นะเอาจริงๆผมว่าเดี๋ยวก็โดนลดลงอีกอ่ะ3% มันเยอะอยู่นะ แล้ว 0.4 นี่คือแบบคุณเก็บครบ20 ชิ้นสามารถไปแลกอัญมณีแบบเขาเรียกว่า เอาไว้ผนึกตัววีล่าไว้ระดับหนึ่งอ่ะ เป็นอัญมณีค่อนข้างน่าสนใจนะแก้หาวีล่าโดยเฉพาะทำให้วีล่าอาจจะโดน nerf ลงไปละนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปอร์เซ็นต์ออก A บวกนะครับก็จะเป็น1 5ก็จะเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับ เบอร์1ได้ง่ายสุดแล้วก็ระหว่างเบอร์2เบอร์2ครับ3 4เนี่ยโคตรยาก 2% นะครับ โอเคป่ะแล้วก็เป็น A event นะครับน่าจะใช่นะ A event 81% นะครับ โอเคนะคือถ้าคุณได้3กับ4แล้วถ้าคุณได้3กับ4เนี่ยค่อยทำอีเวนต์ต่อนะบอกเลยถ้าเกิดได้แบบถ้าเกิดได้1ได้2มันไม่ต้องคิดนะจะทำต่อไหมผมจะทำให้ดูแล้วกัน 2,800 เพชรนะ1ใน5ก็จะมีตัวจาซองบีได้มั้ย แต่ผมว่าโซฟีหลุดโซฟีเนี่ยก็ยาก 48% เนี่ยประมาณนี้แล้วกันสักตัว1ใน15นะครับแล้วก็ใครถามว่าเฮ้ยเอาเพชรมาจากไหนอ่ะทำไมมีเพชรตลอดเล่นท้ายอีเวนต์อะไรประมาณนี้ผมว่าตัวผมไม่ได้ใช้เพชรเลยนะอีเวนต์นะผมก็เล่นเก็บธรรมดาเลย อีเวนต์เนี่ยผมไม่เล่นจริงๆก็ไม่เล่นเลยนะพูดเลย คือแบบบางอีเวนต์แบบดูไม่มีโอกาสว่ะ คือไม่เอาดีกว่านะครับ คือมันจะมีแพ็กตัวนี้นะครับ 1,000 เพชรนะครับ เนี่ย 1,000 เพชรนะครับ เนี่ยคือจะแลกตัวอันนี้ได้ซึ่งอันนี้ก็ไปแลกอีเวนต์คือเก็บครบกี่ใบสักอย่างนี่แหละแลก1ใน4เอานะครับ1ถึง4อ่ะ 1,000 เพชรนะครับก็ถามว่าคุ้มไหม ก็น่าจะคุ้มนะครับคือทำอีเวนต์คุณต้องซื้อแหละคุณไม่ซื้อคุณก็ทำอีเวนต์ยากอ่ะ พูดกันตามตรงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววะ นี่นะครับใช่ป่าวะ มันจะนี้ไม่มีอีเวนต์นั่นหรออ๋ออีเวนต์นี้ไม่มีนะครับแบบแรกแพ็กก็ไม่มีนะครับผมเปิดแพ็ก30ให้ดูก่อนแล้วกัน ไปดูว่าจะออกง่ายออกยากนะผมจะพยายามหาแล้วกันตัวนี้นะครับแต่คงไม่ได้หรอกพูดกันตามตรงการ์ดใหม่ไอ้การ์ดประจำเดือนเนี่ย แบบไม่ได้หรอกเพราะว่ามันต้องเก็บเพชรจริงๆนะ คือผมไม่ได้เล่นบ่อยไงเกมนี้พูดตรงๆก็มันจะไม่ค่อยมีเพชรนะคือเล่นบ่อยอ่ะมันก็แจกเพชรอยู่แล้วล่ะเอาจริงๆถ้าเล่นเยอะๆนะครับ ผมเปิดแพท5ผมได้มาใบหนึ่งแล้วนะเอาจริงๆอ่ะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นภารกิจนั่นไง อันนี้เป็นอะไรวะ ไม่ใช่ภารกิจ ออกมาอีกใบหนึ่งแล้วนะครับค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าน่าจะแลกเอาป่าเถื่อนน่าจะยากอยู่นะครับคือถ้าใครโชคดีก็โคตร easy นะพูดตรงๆอ่ะเก็บอัลบั้มน่าจะได้กันเยอะนะ โหโคอี้ว่ะเฮ้ยตัวนี้ไม่มีว่ะโคอี้ว่ะตัวในตำนานแล้วตัวนี้ผมบอกเลย โอ้โหเอาว่ะตัวนี้โอเคโอเคโคอี้ อ่ะเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะโชว์ไปเลยแล้วกันเผื่อแบบเปิดมาเป็นแบบการ์ดตัวใหม่ S บวกอะไรเงี้ยจะได้แบบขิงขิงไง ขิงขิงอ่ะ ขิงขาอันนี้ไม่ใช่ขิงนะนี่ขาเนี่ยไม่ได้อะไรเลยวะ จะเกลือๆนะ จะเซ็งๆหน่อย พื้นที่ไม่พออ่ะ อีเวนต์นี่เหมือนจะไม่มีการอัพรวมนะครับ ขายทิ้งไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่ามีใช้เพชรอะไรได้อันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นลูกบาศก์อะไรวะ สตาร์หรอ อ๋ออะไรก็ไม่รู้ของมันนะโอเคไปทำอีเวนต์ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะแบบเปย์แบบเข้มๆเลยแล้วกันนะเปย์แบบหมดตูดอ่ะเหมือนมีเพชรเยอะอะ มาเปิดไปเลยครับ มาดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับแต่ดูสภาพแล้วก็น่าจะเค็มๆนะครับรอบนี้นะครับการอีเวนต์ยังไม่โผล่เลยนะครับแพ็คม่วงนะครับ จริงแพ็คหนึ่งนี่ควรจะออกนะครับเพราะว่ามัน ก็เยอะอยู่นะ 3% น่ะโหเปิดแพ็คม่วงมันไม่ออกนะผมว่านะ เปิดคือผมยังไม่เห็นออกจากแพ็คม่วงเลยนะเห็นละเห็นละต้องบ่นหน่อยต้องบ่นหน่อย โอ้2ใบเอาว่ะ ต้องไปแลกมันลุ้นตอนแรกนี่แหละประเด็นอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อีก1ใบผมว่าโดนแน่นอนอะถ้าจะ drop ให้มัน drop ยากกว่านี้ โอ้โหออกง่ายเกินเอาจริงๆอะ เฮ้ยเฮ้ยอันนั้น 0.4 นะครับเมื่อกี้ไอ้ใบเมื่อกี้ 0.4 นะไอ้ใบไม่นั้นน่ะเห็นไหม ดวงมาดวงมารีบเปิดก่อน ผมว่าไงก็โดนอ่ะ อันนี้ซื้อแถมแพ็ค5คุ้มป่าววะถ้าซื้อถ้าเทียบกับแพ็คอันเนี้ย4อัน240 240คูณ4มัน50มัน1,100 1,100มันได้ จริงคุ้มกว่านะถ้าซื้อนะถ้าเทียบกับแพ็คแถมแล้วอะจริงมันคุ้มกว่านะ ถ้าเทียบกับแพ็คแถมอะ มันมีแพ็คแถมอะแต่ว่าอันนี้มัน ได้ลูกบาศก์อะเอาไงวะเอาไงดีวะแป๊บนึงนะ ขอคูณก่อนอ๋อมันได้960อ่ะให้ค่อยคูณ4แล้วคือผมไม่เอาเลยอะผมว่าไม่ต้องไปสนของโง่ๆพวกนั้นหรอกไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกเอาแพ็คแถมมาลุ้นเลยกัน โอ้โห S บวกว่ะเอาว่ะโอ้โหมารัวๆแบบนี้ โอ้โห S บวกตัวอะไรเอ่ยวะให้มันแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หน่อยได้ไหมตกใจโอ้ตกใจเหมือนกันไม่รู้มาทำไม ไม่ใช่ตกใจว่าดีนะ ไปเอาแบบเข้มๆเลยนะเพื่อน รีบๆทำเว้นเนี่ยเร็วๆ โชว์เหนือๆหน่อย ใครบอกอีเวนต์ยากเลยจะปิดเว้นให้ดู ขี้โม้ขี้โม้ชอบขี้โม้ละคนอะไรก็ไม่รู้ชอบขี้โม้แต่ปิดไม่ได้นะแต่ขี้โม้นั่นแหละโอ้โหเตียวเซียนโอ้โหเฮเลนเจ้าการอีเวนต์เพื่อน เฮ้ยเริ่มเงียบเริ่มเงียบใจเย็นหน่อยเย็นไว้เย็นไว้น้อง ปึ๊บ เอ้ยมาว่ะ โอ้มาหลายๆใบหน่อยได้ไหมอะ ปึ๊บโอ้โหโล่งโจ้งเฮ้ยเอาว่ะ มาหน่อยโอ้ไม่ค่อยมานะเดี๋ยวหลังๆเนี่ยเพชรใกล้จะหมดแล้วนะ ใจเย็นๆหน่อยก็ดีนะ เริ่มโหดร้ายเริ่มโหดร้ายแล้ว คือยังต่ำๆอ่ะควรจะมาอันแพ็กละอันก็ยังดีนะแพ็กละอันนี่ก็ ยากนะแพ็กละอันเนี่ย ขายไปก่อนครับเอาทองทองก็สามารถเอาไปซื้อแพ็กได้นะอีเวนต์นี้มันค่อนข้างจะ ให้เราเสียเต็มที่อ่ะโอเคเพชรหมดแล้ว ซื้อแพ็กต่อครับ800,000แรกแล้วซื้อได้5ครั้งก็ซื้อไปครับ ซัดไป3ครั้งนะครับคนจริง e-sport ครับ มันก็แพงนะจริงๆอ่ะแต่เราก็ มาทำอีเวนต์นะครับคือแบบ ผมอุตส่าห์มาทำอีเวนต์ให้ดูแล้วครับยังไม่กระทืบไลค์เหรอครับ <laughs> ก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยครับให้ดีก็กดแชร์ไปด้วยครับ แชร์ให้เห็นความเกลือครับ ยากเย็นจังวะ ช่วงหลังนี้มันปรับเปอร์เซ็นต์ป่ะวะ มันปรับเปอร์เซ็นต์แล้วปะเนี่ย เริ่มออกยาก โอ้มีสิทธิ์วะ เฮ้ยมันออกยากไป เฮ้ย เฮ้ยตอนแรกมารัวๆเลยพี่โอ้ตอนแรกพี่มารัวๆนะพี่ เฮ้ยรีเกมเข้ามาแบบนึงขอรีเกมเข้ามาแบบนึง มันมีนะการปรับเปอร์เซ็นต์ไหนคิดว่าไม่มีนะเฮ้ยผิดเกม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  ช่วงนี้ก็จะเมาๆนะพี่ โอเคโอเคมา รีเกมรีเกมรีเกมก่อนเมื่อกี้เป็นมุกเมื่อกี้เป็นมุกรีเกมก่อนรีเกมก่อน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ตลกตลก ก็ว่าเฮ้ยมันมาเกิดอะไรขึ้นวะ นี่เห็นปะครับมันจะมีจี้2ชิ้นมากใหม่ ให้พูดความสามารถของไอ้จี้2ชิ้นนั่นก่อนนั่นแล้วกันเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันนะเอาทีละอย่างครับเอาทีละอย่างครับเมื่อกี้ ครับตกใจเล็กน้อยว่าเฮ้ยอะไรวะตอนแรกนี่ มาอย่างเข้มมาตอนแรก โอ้โหไอ้นี่วะ โอ้โหมา2ใบต้องอย่างนี้สิวะ เฮ้ยโอ้โหไม่ค่อยเข้มว่ะ โอ้โห เริ่มจางเริ่มจางโอ้จางว่ะ เปิดลูกบาศก์ให้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมีคนถามอีกได้อะไรโอ้โหโอเคไม่เปิดละ อ่ะเอาให้หมดเอาให้หมดมาละ ต้องจบที่คำว่าเกลือน่าจะแลกไปหมดแล้วนะโอเค มาให้หมดแล้วหยุดที่คำว่าเกลือ ที่เกกาเต็มบ่อยจังวะ ผมอยากได้อัญมณีอยู่นะอัญมณีใหม่อ่ะ น่ารำคาญอยู่นะอยู่เมื่อกี้ ไปครับ โอ้เกือบกดแรกแล้ว แรกนี่บันเทิงนะเนี่ย เฮ้ยไอ 0.4 ออกนะทำไมการ์ดอีเวนต์ไม่ออกเลยเพื่อน เมื่อกี้เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าในการ์ดเบียนเมื่อกี้ จะบอกให้ มาหน่อยเถอะเพื่อนขอร้องล่ะนะเพื่อนนะ มาให้หมดทีนี้ โอ้โหต้องอย่างนี้สิวะ ไปถึงเวลาเกลือละถึงเวลาโชว์ความเกลือให้โลกเห็นนะ ผมแลกจะโชว์เข้ม1 ใน 15ก่อนแล้วอ๋อนี่3ใบเองแลกได้โชว์เข้ม1 ใน 15ก่อนโชว์ไปดิไอ้เป็นคนดูมาตกใจเอ้าอันนี้ขู่ๆก่อนอันนี้แบบล้อหลอกติดล้อหลอกก่อนนะติดหลอกก่อนหลอกก่อน เดี๋ยวแบบได้แล้วแบบ GM มาเห็นว่าขี้โกงไงโอ้ใจเย็นใจเย็นอย่าหลอกเยอะอย่าหลอกเยอะใจคอไม่ค่อยดีโอ้โหหลอกอยู่นั่นแหละ จริงๆผมมาคุยไปแล้วโอบาลีพาลีว่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพาลีนี่ก็เริ่มตลาดล่างแล้วโอ้โหโลน่านี่ตลาดล่างเลยนะครับ โอ้โหมอร์กาน่านี่ก็ตลาดล่างนะครับ ปึ๊บโอ้โหพาลีอีกแล้วโอ้โห โอ้โหสกาดี้ครับมาหมดครับจัดช่องบีไปโชว์เข้มหน่อยโอ้ไม่ค่อยเข้มอ่ะโคตรจางพูดเลย ผมแลกอันนี้โชว์ให้ดูก่อนแล้วกัน คือ20ชิ้นนี่แลกประกายผลึกอันใหม่ได้เลยนะครับ ค่อนข้างทารุณอยู่นะ ก็นี่ก็เกาหลีเลยครับเกาหลีคือเกาหลีวันยังค่ำครับ เหมือนแม่คือแม่ครับอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้นะครับผมแบบโชว์เอาจริงเลยไหมแบบ1 2 3 4เรียงกันเลยไหมหรือว่าเอายังไงเนี่ยแลกกันเลยครับผมแลกจี้ใหม่มารีวิวเลย คือแบบเอายังไงอะ คุยกับผมไว้ก่อนก็ได้นะจริงๆอันนี้เนี่ย อันนี้จำกัด1ครั้งนี้น่าจะเป็นการเติมครับ ถ้าได้2 1อันก็มาแลก1ใน5ได้นะครับก็สุ่มเอานะมีวัตสันนะผมอยากได้วัตสันอยู่นะนี่ก็น่าจะเป็นการเติมนะครับ แน่นอนครับเป็นการอาจจะเป็นการเติมได้ไม่รู้นะ ไม่รู้ได้มาครับโชว์เข้มไปครับจังหวะนี้ครับคิดว่าอะไรครับ คอมเมนต์ไว้ครับคอมเมนต์ครับไม่เอา1ครับผมขอร้องไม่เอา1ครับช็อตนี้ครับ เข้าใจละเข้าใจละผมเข้าใจละว่ามันเป็นยังไงอีเวนต์มันเป็นยังไง อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองก็ว่าทำไมมันง่ายแปลกๆวะอ๋อมันมีตัวนี้ด้วยโอ้พระเจ้า10ชิ้น คือถ้าได้เกิน10ชิ้นนี่คือขยะสังคมแล้วนะครับโอ้โห ว่าละอีเวนต์มันต้องยากแบบนี้โอเค ผมยอมละอีเวนต์นี้โอ้ชีวิตขอหมายเลข1ก็ยังดีได้ป่ะเพื่อน โอ้โหจะหลุดพ้น70 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ไงวะเนี่ยฮะ จะหลุดพ้น70 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ไงเพื่อนปึ๊บโอ้โหโล่งโจ้งจะไม่มี โอ้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไอวีเฮ้ยเฮ้ยไอวี ไอวีมาว่ะเฮ้ยไอเมื่อกี้3%นะไอ2%นะไอวีนี่2%นะครับ โอ้เครียดไอวีมาแล้วหายเลย โอ้ได้ไอวีอันเดียวว่ะ โอ้ได้ไอวีว่ะไอวีนี่2%นะไปเล่นไป โอ้โคตรลำบากพูดเลย ได้ไอวีอันเดียวว่ะ โอ้ก็ว่าเฮ้ย เลื่อนดูไม่ครบเนาะก็ว่าเฮ้ยมีแค่1 ถึง 4มาโอ้ไม่ใช่ โอ้ มีตัวขวางความเจริญโอ้อีเวนต์นี้ยากละยากแล้วเป็นแบบเนี้ย ได้ไอวีว่ะดูมีความหวังว่ะ ใครขาดไอวีมาเอาได้นะไอวีเนี่ย ได้โคตรยากเลยประเด็น ชอบได้ของยากครับไม่รู้เป็นบ้าอะไรครับของง่ายนี่ไม่ค่อยได้ครับผมเปิดโชว์แบบโชว์อยู่แล้วกันเอาเพชรมาทำทุนต่อโอ้ ทุนบ้าอะไรวะ ขาดทุนนะดิ โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรไม่เชื่อผมเปิดโชว์แบบให้ดูแล้วกันนะ ทำอะไรก็ไม่ได้ เนี่ยเห็นไหม 4%เนี่ยนะ 2%เนี่ยเห็นไหมดูเห็นไหม1 ถึง 4 2%นะครับ โอ้ 2%นะครับ มาพอมันไม่ได้นะทำมันได้นะก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามครับ